ไปไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเก
ขวาเอแมนตัวขวา ขวา ขวา
มา มาดูวันบ้าง วัน โอ้โห เอาแล้วอย่ากระพริบตาครับ ชกกันสนุกมีรางวัลอาทิตย์ให้ ผู้นี้อย่ากระพริบตาใครโดนของใครใครจะโดนของใครเอา มาเอมิโซ เพชรเจริญเอมิโซเพชรเจริญ เอมิโซ เอาแล้วครับ โอ้โห แข้งขวาเพชรเจริญเอมิโซ ระวังกระจับสูงๆเออไม่เป็นไรอ่าขยับก่อน ไม่เป็นไรไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ แต่ยัง อ้าวเอาเอาเอาใครจะโดนของใครเอาใส่กันเข้าไป เอาเอมิโซเพชรเจริญ เพชรเจริญเดินเข้าหา เอา โลกไม่โดนเอมิโซต่อยเพชรเจริญ เข้าเอมิโซ เอายังไง หยุด เอาแล้วเอมิโซโดนเข่าของเพชรเจริญ เพชรเจริญแล้วก็หาเตะขวาเออลื่นเอายังไงเอมิโซ เตะขาเหมือนกันเอา เอมิโซขาโดนบาดขวาเพชรเจริญขวาเอมิโซเอา เอา เข้าต่อย เอาเข้าเพชรเจริญ โอ้โห หยุดหยุดอ่า มากลางเวทีกรรมการแยกก็ต้องแยกครับเอาลบเอมิโซเพชรเจริญเดินก็หาแยบซ้ายต่อยขวาเอมิโซสวนขวาขวา เข้า เอา เข้าเพชรเจริญ เอมิโซโดนเข่าแล้วต่อยขวา เอา เอาล็อกคอตี ล็อกคอมาเสียบ เสียบเอา ตี เอามันต่อยขวาเอา เอาโดนเหมือนกันเอาแล้วเอา ว้าวเอาแล้วอยากจะรั่วหรือไม่ เพชรเจริญ เห็นแล้วหมดยกหมดยกพอดีโอ้โห อ่ายกที่สองโอ้ยเอมิโซ โดนเจาะยางแล้วเอาเจาะคืนเอาเอา เอา เอา ยางตึงจะต้องหมัดศอกแล้วเอา มาเอา เออ เจาะยางแล้วยางรั่วเลยไหมโอ้ยโอ้ยเอมิโซ เอาเอาเอา สามศอก เอา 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 เอาเอมิโซเอาบวกแล้วบวกแล้วเอาโดนเหมือนกันเอา เฮ้ เจริญเอา อยากรั่วหรือเปล่าเอมิโซ อยากจะรั่วหรือไม่ กำลังซึมอยู่หา พับนอก หาเอ้ยปับเอา มันอยู่ที่ใจ มันอยู่ที่ใจเอาเอาเอาใจ ใจเท่านั้นที่มีใจดวงเดียวเท่านั้นที่อยู่ได้มา เอามา มันอยู่ที่ใจ เอา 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 ไอ้ กรรมการแยกออกมากลางเวที เอามาเอมิโซ เอมิโซเพชรเจริญ เอมิโซเพชรเจริญเอาเอา แลกกันเข้าไปเอาเอาใครโดนของใครโอ้โห ขา เอา เอาเอา เอา เอามา มันอยู่ที่ใจ โอ้โห มันอยู่ที่ใจหมดยกที่สองครับ อ่ายกสุดท้ายครับ อยากจะรั่วหรือเปล่าเอวิโซ โอ้ย เพชรเจริญ โดนมาทีบ เอาโอ้โหโดนศอก ยาวโอ้โห มวยคู่นี้ เพชรเจริญเป้ขาโอ้ เพชรเจริญขาไหวหรือไม่ไหว เอมิโซโอ้ยอยากจะว่าแล้ว เอา ยกสุดท้ายแล้วเพชรเจริญเอมิโซ เอาต่อย หักเหลี่ยมลดลงไป ครบยกเสมอไม่มีคะแนนนะครับ ต่อยแบบนานาชาติเอา มันอยู่ที่ใจ โอ้โห เอา หยุด เอา หยุด อีกกองเชิดแล้วโอ้โห เอมิโซเพชรเจริญใต้ขวาสับศอกเอา หยุด เอา โอ้โห เข้ามุมกลางโอ้โดดปลายคางครับ ยังไหวอยู่ เอา โอ้โอ้ย หมดยกครับหมดยกครับขอเสียงตบมือหน่อยครับโอ้โหสุดยอดครับ ทนครับทนอ้าวเสมอกันไปครับไม่มีคะแนนนะครับ โอ้โห ครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ ทนจริงๆครับคู่นี้โอ้โห เอา มาเอมิโซ เพชรเจริญเอมิโซเพชรเจริญ เอมิโซเพชรเจริญเดินเข้าหา เอา โลกไม่โดนเอมิโซต่อยเพชรเจริญ เข้าเอมิโซ แยบซ้ายต่อยขวาเอมิโซสวนขวาขวา เข้า เอา เข้าเพชรเจริญ เอมิโซโดนเข่าแล้วเอมิโซขาโดนมาขวาเพชรเจริญขวาเอมิโซเอา เอาเข้าต่อย เอาเข้าเพชรเจริญ โอ้โห